จากนักฟุตบอลที่ถูกมองข้ามในทัพสิงห์บลูสู่การเป็นนักเตะคนสำคัญของทัพเรือใบสีฟ้า เขาทำให้วงการฟุตบอลอังกฤษต้องสั่นสะเทือนด้วยสายตาอันเฉียบคมและการผ่านบอลที่แม่นยำราวกับจับวาง เขาคือแม่ทัพคนสำคัญของแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่พาทีมประสบความสำเร็จอย่างมากมายในช่วงเกือบสิบปีให้หลัง วันนี้ติดจอสตูดิโอจะขอพาทุกๆท่านย้อนกลับไปชมเส้นทางของหนึ่งในสุดยอดเพลย์เมเกอร์ที่โลกฟุตบอลเคยมีมา Kevin De Bruyne เรดาร์พิฆาตแห่งทัพเรือใบ Kevin De Bruyne เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน ปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ณ เขตดรอนเกน เมืองเกน ประเทศเบลเยียม โดยคุณแม่ของเขา แอนนา เดบรอยน์ เธอเคยอาศัยอยู่ที่ไอวอรี่โคสต์ก่อนที่จะย้ายไปอยู่ที่กรุงลอนดอน ประเทศอังกฤษ และได้พบรักกับคุณพ่อของเขา เฮอร์วิก เดบรอยน์ ทั้งคู่ตัดสินใจลงหลักปักฐานอยู่ที่ประเทศเบลเยียม และได้มีสร้อยทองคล้องใจ นั่นก็คือ Kevin De Bruyne เดบรอยน์ในวัยเด็กเขาถูกเลี้ยงดูมาอย่างอบอุ่น โดยคุณพ่อและคุณแม่ของเขามอบความรักให้แก่เด็กคนนี้อย่างใกล้ชิด พวกเขาไม่ได้เป็นครอบครัวที่มีฐานะร่ำรวยอะไรมากนัก แต่เดบรอยน์ก็ไม่เคยอดอะไรเช่นกัน เดบรอยน์ถูกส่งเข้าไปเรียนอยู่ในสถานศึกษาที่มีชื่อเสียงพอสมควรภายในเมือง เขาสามารถพูดภาษาอื่นได้นอกจากภาษาบ้านเกิด เช่น ภาษาอังกฤษ ภาษาฝรั่งเศส และภาษาเยอรมัน ช่วงวันหยุดยาว คุณพ่อและคุณแม่ของเขาก็มักพาตัวของเดบรอยน์ไปเยี่ยมคุณปู่และคุณย่าที่กรุงลอนดอนอยู่เป็นประจำ เดบรอยน์สนใจในเรื่องของฟุตบอลมาตั้งแต่สมัยประถมครับ เขาชื่นชอบวัตถุทรงกลมนี้เหมือนกับเด็กทั่วไป แต่สิ่งหนึ่งที่ต่างกันออกไป คือเขามักเล่นมันด้วยความจริงจังอยู่เสมอ ทำให้เพื่อนรอบข้างของเขาไม่ค่อยอยากจะเล่นกับเขามากนัก บวกเข้ากับการที่เขานั้นเป็นคนที่ดูเงียบๆครับ คนรอบข้างเลยมองว่าเดบรอยน์นั้นเป็นคนดูหยิ่งๆ แต่เขาก็ไม่ได้แคร์อะไรครับ เดบรอยน์ในวัยหกขวบได้เข้าฝึกซ้อมอยู่กับทีม เค วี วี ดรอนเกน เขามีฝีเท้าที่โดดเด่นมากๆครับ จนสโมสรเกนเรียกตัวเขาให้มาเข้าร่วมกับสโมสรชุดเยาวชนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เขามีความสุขอย่างมากครับในการเล่นฟุตบอล แต่ความสุขที่อยู่บนใบหน้าอันนิ่งเฉยทำให้เขานั้นยังไม่ค่อยมีเพื่อนมากนัก เขาแอบถูกมองว่าเป็นเด็กเส้นอยู่นิดๆครับ เนื่องจากการที่เขานั้นมีผิวที่ขาวจนมากเกินไป แถมยังมีผมที่เป็นสีทองสง่า และไหนจะแก้มที่แดงๆอีก เมื่อมองดูรวมๆแล้ว เขาเหมือนลูกเศรษฐีที่บ้านมีตังส่งเข้ามาเรียนฟุตบอลมากกว่าที่จะได้รับเลือกจากฝีเท้าครับ คนจะเก่งไม่จำเป็นต้องเปลืองน้ำลายไปเพื่ออธิบายครับ เดบรอยน์ได้รับความสนใจอีกครั้งจากสโมสรเก๊ง หวังว่าเพื่อนๆคงไม่สับสนนะครับ สโมสรที่เขาอยู่ก่อนหน้านี้คือเกน จี อี เอ็น ที ส่วนสโมสรที่เขากำลังจะย้ายไปฝึกซ้อมด้วยคือเก๊ง จี อี เอ็น เค เดอบรอยน์ในวัย สิบสี่ ปี เขาใช้เวลาเพียง สาม ปีเท่านั้นครับ กับสโมสรเก๊งในชุดเยาวชน ก่อนที่จะก้าวขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ พร้อมได้รับสัญญาการเป็นนักฟุตบอลอาชีพเป็นครั้งแรก เดอบรอยน์ลงสนามนัดแรกให้กับทีมชุดใหญ่ในวันที่ เก้า พฤษภาคม ปี สองพันเก้า โดยช่วงแรกเขาได้รับโอกาสลงสนามเพียงไม่กี่นัดในฐานะตัวสำรอง เดอบรอยน์พบว่าการแข่งขันของลีกอาชีพนั้นเป็นอะไรที่หนักมากๆ ไม่เพียงแค่นั้นครับ เขายังสัมผัสได้ถึงการแข่งขันภายในทีม การเบียดแย่งตำแหน่งตัวจริงนั้นเป็นอะไรที่หนักหนาเอาการ เขายังคงอดทนและเฝ้ารอโอกาสอยู่เรื่อยมา จนในซีซั่นถัดมาเขาก็ได้รับโอกาสมากขึ้น และสามารถทำได้ สาม ประตูกับ สี่ แอสซิสต์จากการลงเล่น สามสิบห้า นัด เดอบรอยน์ได้รับคำชมเชยอย่างมากครับ ในเรื่องของการพัฒนาฝีเท้าและการปรับตัวให้เข้ากับลีกอาชีพ ก่อนที่ในซีซั่น สองพันสิบ ถึง สองพันสิบเอ็ด เดอบรอยน์จะสามารถเบียดแย่งตำแหน่งตัวจริงได้ เขามีผลงานที่ดีมากๆครับ ผลงานการยิง ห้า ประตูกับ สิบหก แอสซิสต์จากการลงเล่น สามสิบสอง นัด มันเป็นตัวเลขที่ดีมากๆของเด็กที่มีอายุยังไม่ครบ ยี่สิบ ปี อีกทั้งในซีซั่นนั้นสโมสรยังสามารถคว้าแชมป์ลีกสูงสุดของประเทศได้อีก ถือเป็นแชมป์ลีกสูงสุดของทีมในรอบเกือบ สิบ ปีเลยก็ว่าได้ และผู้คนรอบข้างก็เริ่มให้การยอมรับในตัวของเควินเดอบรอยน์แล้ว หลังจากฤดูกาลแห่งความสำเร็จกับเก๊งจบลง เดอบรอยน์ก็ตกเป็นที่หมายตาของทีมใหญ่ในยุโรป ซึ่งตอนนี้เขาไม่ได้เป็นเพียงแค่เด็ก wonderkid จากลีกเบลเยียมแล้วนะครับ แต่ชื่อของเขานั้นถูก mark เอาไว้อยู่ในสโมสรชั้นนำของโลก และทีมที่เข้าวินคว้าตัวเด็กดาวรุ่งผู้นี้ไปครองได้ นั่นก็คือเชลซี ในปี สองพันสิบสอง เชลซีประกาศคว้าตัวเควินเดอบรอยน์มาร่วมทัพด้วยราคา เจ็ด ล้านปอนด์ เดอบรอยน์ตื่นเต้นเป็นอย่างมากครับ เขาอยากลงเล่นให้กับเชลซี เพราะเชลซีคือหนึ่งในสโมสรยักษ์ใหญ่บนศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ และยังมีนักเตะดังๆหลายคน เช่นจอห์นเทอร์รี่ แฟรงค์แลมพาร์ด ดาวิดลุย แอชลีย์โคล ปีเตอร์เช็ค เฟอร์นันโดตอเรส และเพื่อนร่วมทีมชาติ เอเดนอาซา นี่คือความฝันที่กลายเป็นจริงของเด็กหนุ่มแก้มแดงคนนี้ครับ แต่โลกแห่งความเป็นจริงนั้นมันช่างโหดร้ายยิ่งนัก เชลซี ภายใต้การคุมทัพของโรเบโต เดมาติโอ และการเข้ามาคุมทีมชั่วคราวของราฟาเอล เบนิเตส เควิน เดอบรอยน์ เขาไม่ได้รับโอกาสลงเล่นมากนัก เขานั่งจนก้นแทบด้านอยู่บนม้านั่งสำรอง แสงไฟที่เคยสาดส่องเริ่มมอดดับลง จนช่วงซัมเมอร์ในปีนั้น เดอบรอยน์ถูกปล่อยยืมไปให้กับสโมสรแวนเดอร์เบอร์เมนทีมดังจากศึกบุนเดสลีกาเยอรมัน เขาลงเล่นให้ทีมไปทั้งหมด สามสิบสี่ นัด รวมทุกรายการ และสามารถยิงได้ถึง สิบ ประตูกับ สิบ แอสซิสต์ หลังจบฤดูกาลนั้นเมื่อกลับมาที่เชลซี เดอบรอยน์ก็หวังว่าจะมีบทบาทกับทีมมากกว่านี้ แต่โค้ชในตอนนั้นอย่างโชเซ่มูรินโญ่กลับมองว่าตัวของเควินเดอบรอยน์นั้นยังคงต้องนั่งรออยู่ที่ข้างสนามไปก่อน ถึงตอนนี้เดอบรอยน์ก็ไม่ทนแล้วครับ เขาขอย้ายทีมทันที และก็เป็นสโมสรโวล์ฟบวก ทีมดังจากเวทีบุนเดสลีกาที่ให้ความสนใจต่อนักเตะรายนี้ เดอบรอยน์ย้ายมาร่วมทีมโวล์ฟบวกในช่วงตลาดหน้าหนาวของซีซั่น สองพันสิบสาม ถึง สองพันสิบสี่ เขาลงเล่นไปทั้งหมด สิบแปด นัด และสามารถยิงได้ สาม ประตูกับอีก หก แอสซิสต์ ถือว่าเป็นฟอร์มที่ดีมากๆครับสำหรับนักเตะที่เพิ่งย้ายมาร่วมทีมในช่วงกลางซีซั่น และฤดูกาลแห่งการจุติก็เกิดขึ้นในซีซั่น สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบห้า เควิน เดอบรอยน์กลายเป็นแม่ทัพหลักของสโมสรโวล์ฟบวก เขาลงเล่นไปทั้งหมด ห้าสิบเอ็ด นัด รวมทุกรายการ และยิงได้ถึง สิบหก ประตูกับแอสซิสต์ที่บ้าคลั่งถึง ยี่สิบแปด แอสซิสต์ เขาช่วยให้ทีมขึ้นไปอยู่ในอันดับ สอง ของลีก และสามารถคว้าแชมป์ เด เอฟ เอ โพคาลมาครองได้ หลังยัดเยียดความปราชัยให้กับทีมโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ และที่สำคัญ เดอบรอยน์เป็นหนึ่งในผู้ทำประตูของเกมในวันนั้น อีกทั้งเขายังสามารถคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของบุนเดสลีกามาครองได้ ด้วยผลงานสุด masterpiece เช่นนี้ ทำให้ชื่อของเควิน เดอบรอยน์ถูกเป็นที่พูดถึงเป็นอย่างมาก เขาถูกหมายตาจากสโมสรชั้นนำของโลกฟุตบอลหลายทีม ก่อนที่จะเป็นเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่สามารถคว้าลายเซ็นเขามาร่วมทัพได้สำเร็จ และนี่คือจุดเริ่มต้นตำนานแห่งแม่ทัพเรือใบที่จะทำให้ลีกฟุตบอลอังกฤษต้องสั่นสะเทือน ห้าสิบสี่จุดห้า ล้านปอนด์ คือจำนวนตัวเลขที่แมนซิตี้ยื่นไปสู่ขอนักเตะวัย ยี่สิบสี่ ปีคนนี้จากทีมโวล์ฟบวก การกลับมายังลีกแห่งนี้อีกครั้ง มันเป็นเหมือนเครื่องพิสูจน์ครับว่าเดอะบรอยน์จะสามารถมีฟอร์มที่ดีบนลีกที่ว่ากันว่ามีการแข่งขันที่เข้มข้นที่สุดได้หรือไม่ ผมไม่ใช่แฟนบอลของซิตี้นะครับ เอาเข้าจริงๆแล้ว ครั้งแรกที่ผมได้เห็นเควินเดอบรอยน์ลงสนามให้กับแมนซิตี้ในศึกพรีเมียร์ลีก ผมยังเคยคิดครหาเขาเลยครับ ว่าเขานั้นจะไหวจริงๆเหรอ ตัวขาวๆ ผมทองๆ วิ่งแป๊บเดียวหน้าแดง อย่างกับคนจะเป็นลม แต่ความคิดเหล่านั้นถูกตอกกลับด้วยผลงานบนสนามของเขาครับ เขาสามารถวิ่งได้ทั้งเกมไม่มีหมด และมีการจ่ายบอลทั้งสั้นและยาวที่หวังผลได้อยู่เสมอ อีกทั้งการยิงไกลยังเป็นอีกหนึ่งอาวุธหลักของชายผู้นี้ เรื่องลูกนิ่ง ทั้งเตะมุมและฟรีคิก เดอบรอยน์นั้นสามารถทำได้อย่างไม่เคอะเขิน เขาย้ายมาร่วมทีมในซีซั่น สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบหก และใช้เวลาปรับตัวเพื่อเข้ากับเพื่อนร่วมทีมไม่นานมากนัก ภายใต้การคุมทีมของเปเยกินี เดอบรอยน์ลงเล่นไปทั้งหมด สี่สิบเอ็ด นัด และยิงได้ สิบหก ประตูกับ สิบสาม แอสซิสต์ และสามารถคว้าแชมป์แรกกับเรือใบได้ นั่นก็คือแชมป์ลีกครับ ในฤดูกาล สองพันสิบหก ถึง สองพันสิบเจ็ด แมนซิตี้ได้กุนซือสมองเพชรอย่างเป๊ป กวาร์ดิโอลาเข้ามาคุมทัพ ถึงแม้ในฤดูกาลแรกของเป๊ปกับแมนซิตี้จะไม่สวยหรูมากนัก แต่ผลงานของเควิน เดอบรอยน์นั้นสั่นสะเทือนวงการมากๆครับ เขาลงเล่นไปทั้งหมด สี่สิบเก้า นัด และยิงได้ เจ็ด ประตูกับอีก ยี่สิบเอ็ด แอสซิสต์รวมทุกรายการ การแอสซิสต์ที่มากมายเช่นนี้ ส่งผลให้ตัวของเควิน เดอบรอยน์กลายเป็นจุดศูนย์กลางของเพื่อนร่วมทีมไปโดยปริยาย ในฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบแปด จะเป็นซีซั่นที่เควิน เดอบรอยน์สามารถตอกหน้าคำดูถูกของเขาได้สำเร็จครับ แมนซิตี้สามารถคว้าดับเบิลแชมป์ได้ทั้งในรายการลีกคัพและแชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยแรกของตัวเขากับทัพเรือใบสีฟ้า เขาลงเล่นไปทั้งหมด ห้าสิบสอง นัด และยิงได้ สิบสอง ประตูกับอีก ยี่สิบเอ็ด แอสซิสต์ ปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่าการมาของเป๊ป กวาร์ดิโอลาทำให้เรือใบธรรมดาลำนี้กลายเป็นเรือใบติดไนตรัส และการมีเรดาร์บอกตำแหน่งพิกัดที่แม่นยำอย่างเควิน เดอบรอยน์มันยิ่งทำให้ความอันตรายของทีมนี้พุ่งขึ้นมาเป็นสโมสรชั้นนำของลีกได้อย่างเต็มตัว และพร้อมต่อกรกับเหล่ายักษ์ใหญ่ของโลกฟุตบอล ฤดูกาล สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า เควิน เดอบรอยน์ต้องพบเจอกับอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าครับ ก่อนที่เขาจะกลับมาช่วยทีม และสามารถคว้าแชมป์ได้เกือบทุกรายการ เปิดหัวด้วยรายการโล่การกุศลครับ อย่าง เอฟ เอ Community Shield ต่อด้วยแชมป์ลีกครับ และแชมป์ เอฟ เอ ครับ อีกทั้งยังสามารถป้องกันแชมป์ลีกได้อีกหนึ่งสมัย ส่วนผลงานส่วนตัวของเดอบรอยน์เขาลงเล่นไปทั้งหมด สามสิบสอง นัด และยิงได้ หก ประตูกับอีก สิบเอ็ด แอสซิสต์ นี่ขนาดเจ็บนะเนี่ย ในฤดูกาล สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ อาจเป็นอีกหนึ่งซีซั่นที่ฟอร์มโดยรวมของทีมนั้นดูไม่ค่อยเป็นที่น่าพอใจมากนัก แต่ฟอร์มส่วนตัวของเดอบรอยน์ถือว่ามีพัฒนาการที่ก้าวกระโดดอย่างมากครับ เขาขึ้นมาเป็นหนึ่งในซีเนียร์ของทีม และคอยแนะนำรุ่นน้องหลายคน โดยเฉพาะฟิลโฟเดน เดอบรอยน์ยิง สิบสาม ประตู และทำได้ถึง ยี่สิบ แอสซิสต์ภายในลีก เทียบเท่ากับสถิติของเธียรี่ อองรีที่เคยทำเอาไว้ในฤดูกาล สองพันสอง ถึง สองพันสาม หากใครอยากฟังเรื่องราวของเธียรี่ อองรีก็สามารถรับชมคลิปที่ทางช่องเรานั้นเคยลงไว้ก่อนหน้านี้ได้เลยครับ หลังจากจบคลิปนี้ เดอบรอยน์สามารถคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของพรีเมียร์ลีกมาครองได้ในปีนั้น ถึงแม้ว่าแมนซิตี้จะเป็นเพียงแค่รองแชมป์ก็ตาม ด้วยผลงานที่ยอดเยี่ยมเช่นนี้ทำให้สโมสรต่อสัญญากับเควิน เดอบรอยน์ยาวไปจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า พร้อมทั้งเป็นผู้เล่นที่ได้รับค่าเหนื่อยสูงที่สุดของสโมสร ฟังมาถึงตรงนี้แล้วมันดูเหมือนจะมีอะไรขาดๆไปใช่ไหมล่ะครับ จริงอยู่ครับว่าฟุตบอลภายในประเทศทั้งรายการลีกและรายการบอลถ้วย เดอบรอยน์สามารถคว้าแชมป์ได้หมดแล้วครับกับแมนซิตี้ แต่ในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก เดอบรอยน์และแมนซิตี้ยังไม่เคยได้สัมผัสถ้วยบิ๊กเอียร์ใบนี้เลยสักครั้ง เอาที่ดูใกล้เคียงสุดก็คงเป็นฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ เควิน เดอบรอยน์ในฐานะกัปตันทีม เดินนำเพื่อนร่วมทีมลงสนาม เพื่อทำการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศ ฟุตบอลรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับเชลซี ก่อนที่จะเป็นเชลซีครับที่เข้าวินคว้าแชมป์ไปครองได้ในปีนั้น นักเตะและแฟนบอลของแมนเชสเตอร์ซิตี้เสียใจเป็นอย่างมากครับ และนี่คือถ้วยแชมป์เพียงรายการเดียวเท่านั้นครับ ที่แมนซิตี้และเควินเดอบรอยน์รอคอยมาโดยตลอด การอกหักในครั้งนั้นผลักดันให้พวกเขามีความแข็งแกร่งมากขึ้น และแล้วการรอคอยนี้ก็สิ้นสุดลง ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม เป็นฤดูกาลที่แฟนๆแมนซิตี้และนักเตะจะไม่มีวันลืม แมนซิตี้สามารถคว้าทริปเปิลแชมป์ได้ครับ โดยการคว้าถ้วย เอฟ เอ คัพและแชมป์พรีเมียร์ลีก รวมถึงแชมป์ที่พวกเขารอคอยมาโดยตลอด อย่างแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก นี่คือจุดสูงสุดของทีมเรือใบสีฟ้า และเป็นจุดสูงสุดในเส้นทางอาชีพการเป็นนักฟุตบอลของเควินเดอบรอยน์ หลังจากมีฤดูกาลสุดยิ่งใหญ่มา เควินเดอบรอยน์ปัจจุบันในวัย สามสิบสอง กะรัตก็เริ่มมีสังขารที่เสื่อมสภาพตามกาลเวลา เขาได้รับอาการบาดเจ็บอยู่บ่อยครั้ง การหมุนเวียนเปลี่ยนถ่ายนักเตะสายเลือดใหม่กำลังจะเกิดขึ้น ซึ่งเดอบรอยน์เขาก็ทราบเรื่องนี้เป็นอย่างดีครับว่านี่คือวัฏจักรการหมุนเวียนของโลกฟุตบอล จนในท้ายที่สุดงานเลี้ยงทุกที่ก็ย่อมมีวันเลิกลา ในวันที่ สี่ เมษายน ปี สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมา เควินเดอบรอยน์ได้โพสต์อำลาสโมสรผ่าน ไอ จี ของเขา เมื่อทุกคนเห็นโพสต์นี้ พวกคุณคงทราบกันดีว่าผมจะพูดเรื่องอะไร นี่จะเป็นฤดูกาลสุดท้ายของผมในฐานะนักเตะของแมนเชสเตอร์ซิตี้ ฟุตบอลนำพาให้ผมมาพบเจอกับพวกคุณทุกคน และพาให้ผมมายังเมืองแห่งนี้ ผมเพียงแค่ไล่ตามความฝันของผม โดยที่ไม่รู้เลยว่ามันจะเปลี่ยนชีวิตของผมไปตลอดกาล เมืองแห่งนี้ สโมสรแห่งนี้ และผู้คนเหล่านี้มอบทุกสิ่งทุกอย่างให้กับผม ชื่อเมืองแมนเชสเตอร์จะปรากฏอยู่ในพาสปอร์ตของครอบครัวเราตลอดไป และเมืองแห่งนี้จะเปรียบเสมือนบ้านของเราไปตลอดกาล นี่เป็นเพียงข้อความบางส่วนของคำอำลาจาก เค ดี บี เท่านั้นครับ ผมเชื่อว่าแฟนบอลทั่วโลกไม่เพียงแค่แฟนบอลของแมนเชสเตอร์ซิตี้จะจดจำกับสิ่งที่ชายผู้นี้ได้เคยรังสรรค์เอาไว้ให้กับวงการฟุตบอลตลอดไป Thank you Kevin De Bruyne จบไปแล้วครับกับหนึ่งในสุดยอดเพลย์เมเกอร์ที่โลกฟุตบอลเคยมีมาอย่างเควินเดอบรอยน์ผมเชื่อว่าแฟนบอลหลายๆท่านที่ไม่ใช่แค่แฟนบอลของแมนเชสเตอร์ซิตี้รู้สึกเสียใจกับการจากไปครั้งนี้ของเขาอยู่ไม่น้อยครับ ผมว่าฝีเท้าของเควินเดอบรอยน์นั้นเขากลายเป็นตำนานนักเตะของแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปแล้วครับ เขาสามารถคว้าถ้วยรางวัลกับเรือใบสีฟ้าได้มากมาย ทั้งแชมป์คอมมูนิตี้ชิลด์หนึ่งสมัย แชมป์ลีกคัพห้าสมัย แชมป์ เอฟ เอ คัพสองสมัย แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหนึ่งสมัย และแชมป์พรีเมียร์ลีกอีกห้าสมัย หากมีรูปปั้นเขาตั้งอยู่หน้าเอติฮัดสเตเดียมมันก็คงไม่ใช่เรื่องผิดแปลกอะไรครับไม่แน่นะครับเขาอาจจะยังโลดแล่นอยู่ในห้าลีกใหญ่ของยุโรปก็เป็นได้หรืออาจจะปลีกนิเวศไปที่ลีกซาอุหรือจะไปพักผ่อนหย่อนใจที่เมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์เพราะฉะนั้นก่อนจากกันไปเพื่อนๆคิดว่าสถานีต่อไปของ Kevin De Bruyne เขาจะไปลงเอยกับสโมสรใดครับลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยครับไม่มีถูกไม่มีผิดขอเพียงอย่างเดียวคอมเมนต์อย่างสุภาพและให้เกียรติซึ่งกันและกันเท่านั้นเอง หากมีข้อมูลใดที่ผิดพลาดหรือตกหล่นต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยและหากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องติดจอสตูดิโอของเราด้วยนะครับ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้นอย่าลืมกดติดตามเอาไว้ครับแล้วท่านจะไม่พลาดคลิปของเราเลยแม้แต่คลิปเดียว ชมฟุตบอลให้สนุกหยิบความสุขมาจากฟุตบอลวันนี้ติดจอสตูดิโอขอลาไปก่อนสวัสดีครับ